ห้าเคล็ดลับในการเลือกปลูกยางที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูง เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในปัจจุบันนี้สถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทยได้ออกคำแนะนำพันธุ์ยางใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะ ก็คือคำแนะนำพันธุ์ยางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีพันธุ์ที่น่าสนใจให้ผลผลิตสูงค่ะ พันธุ์แรกก็คือพันธุ์สถาบันวิจัยยาง สองสองหก พันธุ์ที่สองก็คือสถาบันวิจัยยาง สองห้าหนึ่ง พันธุ์ที่สาม พันธุ์สถาบันวิจัยยาง สามเก้าศูนย์สี่ พันธุ์ที่สี่ที่ได้มาใหม่ก็คือพันธุ์สถาบันวิจัยยาง สามแปดศูนย์หนึ่ง และ พันธุ์ที่ห้าก็คือพันธุ์สถาบันวิจัยยาง สามแปดศูนย์สอง ซึ่งทั้งห้าพันธุ์เป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูงค่ะ ในการที่เราจะไปเลือกปลูกยางมีห้าเคล็ดลับที่จะมาบอกเราค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือผลผลิตยางค่ะ เรามาดูค่ะว่าในแต่ละพันธุ์ยางที่อยู่ในชั้นหนึ่งเป็นพันธุ์ล้วนแต่เป็นพันธุ์ยางที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูงค่ะ มีค่าเฉลี่ยผลผลิตยาง สิบ ปีอยู่ สี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีอัพทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างเช่นพันธุ์สองสองหก สองสองหกนี่ผลผลิตอยู่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี พอๆกับพันธุ์สองห้าหนึ่งค่ะ ให้ผลผลิตน้ำยางสูง และพันธุ์สามเก้าศูนย์สี่ พันธุ์สามแปดศูนย์หนึ่ง จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี และพันธุ์สามแปดศูนย์สอง ผลผลิตจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่พันธุ์ยางที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูงเลยค่ะ อันที่สองก็คือดูการเจริญเติบโตของเขาค่ะ เป็นยังไงบ้าง พันธุ์ที่ ได้มาใหม่ ห้าพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูง แล้วก็การเจริญเติบโตของต้นดี โดยเฉพาะต้นยางก่อนเปิดกลีบ จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะเปิดกลีบต้นยางได้ไวขึ้น และหลังจากเปิดกลีบแล้ว ต้นยางก็เจริญเติบโตดี นั่นหมายความว่าเราสามารถขายไม้ยางได้ค่ะ นอกจากนี้เขาเป็นทรงพุ่มที่เป็นพันธุ์ที่มีทรงพุ่มใหญ่ การสังเคราะห์แสงก็ดี เพราะฉะนั้นระยะปลูกจะต้องปลูกห่างนะคะ ระยะปลูก เจ็ดคูณสาม เมตรค่ะ เราอาจจะปลูก แปดคูณสาม เมตร หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ค่ะ แต่อย่าปลูกถี่นะคะ อันที่สามก็คือ ต้านทานโรคค่ะ เขาเป็นพันธุ์ยางที่สามารถต้านทานโรคได้ดี อย่างเช่นโรคใบร่วงไฟทอปโทรา โรคเส้นดำ โรคราสีชมพู และนอกจากนั้น มีต้นตายนึ่งน้อยค่ะ ต้องกรีดหนึ่งพักหนึ่งนะคะ ไปกรีดสองพักหนึ่งหรือว่าสามพักหนึ่งไม่ได้ค่ะ ต้นยางแสดงการเปลือกแห้ง และอันที่สี่ก็คือต้านทานลม เขาจะเป็นพันธุ์ที่มีระดับการต้านทานลมปานกลางค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังนะคะ เขตไหนที่มีพายุลมแรงมากๆ เราก็จะหลบเลี่ยงค่ะ อันที่ห้าก็คือเขาเป็นพันธุ์ที่มีความหนาของเปลือกมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกเดิม หรือว่าเปลือกงอกใหม่ความหนาของเปลือกก็ดีก็ ทำให้ผลผลิตน้ำยางสูง เนื่องจากว่าเปลือกหนาก็จะมีจำนวนท่อน้ำยางมากใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะเป็นห้าเคล็ดลับในการที่จะเลือกพันธุ์ยางมาปลูกค่ะ ในการปลูกยางทั้งห้าพันธุ์ล้วนแต่พันธุ์ที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูงค่ะ มีค่าเฉลี่ยผลผลิตยาง สิบ ปีไม่น้อยกว่า สี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีนะคะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้หรือรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้รายได้เพิ่มผลผลิตเพิ่มค่ะ เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากเลยค่ะ อยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์การทำงาน และจากการทำสวนยางเองมาช่วยเหลือเพื่อนๆให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือกดที่กล่องข้อความบอกว่าสนใจอยากจะเรียนรู้ รู้ไหมคะว่าครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ สิบ คนแรกที่จองเข้ามาค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง รีบมาเรียนหาความรู้ที่ถูกต้อง แล้วรีบสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ